สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านสุกแมวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องว่านริดสีดวงนะครับ เป็นว่านที่ เขาเรียกว่าว่านที่รักษาริดสีดวงได้ดีนะครับ ก็ สำหรับตัวว่านชนิดนี้นะครับ ก็จะเป็น พืชตระกูลขมิ้นนะครับ พืชตระกูลขมิ้นแล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่1 ปีนะครับ อย่างที่ ผมให้ดูในตอนนี้เห็นไหมครับนี่ คือ ปลูกมา2 ปีนะครับ คือ2 ปีนี้ปีที่แล้วผมไม่ได้ขุดนะครับต้นนี้ แต่ปีนี้ก็จะขุดให้ FC นะครับ ประมาณปลายเดือนธันวานะครับ ผมก็จะขุดแล้วก็ส่งให้ FC ที่ทักเข้ามานะตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้คือไม่มีตัวยาให้ บางท่าน เป็นหนักนะครับ ผมก็ได้ตัดใบให้ไปนะครับ ตัดใบพวกเนี่ยฮะตัดใบให้ไปทดลองใช้ดูว่า มันจะถูกกับตัวเราหรือเปล่านะครับ แต่ถามว่าให้บ่าวนิดขุดเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ขุดนะครับ ว่านกำลังออกหัวมาดูครับนี่ เนี่ย ครับว่านกำลังออกหัวเห็นไหมครับ เนี่ยคือว่านนี่ถ้าเรามีดอกเห็นไหมครับพอได้ดอกปุ๊บเขาก็จะลงหัวอีกประมาณ 1-2 เดือนนี่ต้นก็จะตายนะครับ แล้วเราก็จะเก็บหัวนี้ให้ FC หัวเต็มเลยนะครับ หัวเพียบเลยนี่ครับ ปีนี้คิดว่าน่าจะได้เยอะนะครับ นี่คือหัวของเขาเนี่ยฮะทั้งหมดเลยนี่คือต้นที่กำลังจะเป็นหัวเกิดออกมาใหม่ จะเต็มบริเวณนี้จะเต็มเลยนะครับ ผมก็ เอาใบไม้คลุมไว้นะครับนะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไป ฟังประสบการณ์ผู้ที่ใช้ว่านริดสีดวงนะครับ เป็น พ่อสนานคำมุงคุณนะครับ อยู่ที่บ้านสุกแมวของเรานะครับ ก็เป็นญาติกับผมนี่เองนะครับ พอดีท่านได้ มาขอว่านไปทานนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมครับ เทาไทยคานะครับเมื่อนี้เดี๋ยวจะมาถามพนานนะครับ คนที่เอาว่านริดสีดวงมากินนะครับว่ามันเป็นยังไง เป็นจังไงนะก็ใครแน่อยู่บอก
ไข่แน่ไข่แน่ไข่แน่
กินมาจากเดือนแล้วก็ให้เอายามากินก็
ว้ายไก่5 เดือนแล้วได้
4-5 เดือนแหละ
4-5 เดือน
จนได้มาปลูกเนาะ
จนได้มา
เกิดอยู่บ่แหละ
ปลูกไว้แล้วเกิดไว้อยู่เกิดอยู่เกิดอยู่
เกิดอยู่บ่ เอาขี้หมูใส่เด้อมันจะสีงามแต่ว่าพูดถึงถ้าว่าอยู่ในกระถางมันบ่
เออ
อย่างงามบ่ได้ถ้าอยู่ในกระถางนะเขาเบิ่งแล้ว
กระทะเออ
เพราะว่ามันแคบเนาะ
แม่นอยู่ แคบมันบ่ใหญ่มันบ่กว้าง
แต่กี้เป็นอะไรก็อลิสีดวงผู้ดังนะครับอันนี้
มันตันแบบมันขาว แบบคือเนื้องอก
มันดูนออกมา
มันดูนออกมา มือซูนนี่เล็บมือสูดคือซูนนี่มันสิออกเลือดโลด เลือดมันสิออกโลด มันตัน
หายใจบ่สะดวก
หายใจบ่สะดวก กินหวานนี่เลย ไข้แน่ไข้แน่
ไข้แน่ ท่านให้คิดว่าจาก 100% นี่ตอนนี้เหลือจักเปอร์เซ็นต์คิดว่า
ประมาณวาง 60% นี่ล่ะ
ยังเหลือนะ
ยังเหลือนะ 50% นี่ล่ะ
ถือว่า
วางนี่ถือว่าใช้ได้อยู่
จากที่ลองอย่างอื่นมากำลองตัวนี้ถือว่าตัวนี้ถือกับธาตุเฮาเนาะ
ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ถือกว่าดีกว่า
ครับกะ คือว่าแต่ก่อนคือว่าหายใจนอนหายใจบ่ได้
บ่ได้
เดี๋ยวนี้นอนหายใจได้
นอนหงายบ่ได้นอนหงายบ่ได้นอนตะแคง อย่างเดียว
หายใจทางปาก
หันใจทางปาก
แล้วบัดนี้ไอ้ตอน
เป็นมาหลายปีแล้วเป็นแบบบ่แม่นน้อยๆปี
10 ปี 20 ปี
เป็น 10 กว่าปีแล้ว
โอ้
ก็บ่จักคิดว่ามีแต่จะผ่า
แต่กี้นะ
ตะกี้น่ะฉีดยาเบิดเท่านั้น
เพราะว่าบ่มียารักษาบ่มียาบรรเทา
บ่มียารักษาบ่ บ่มียาบรรเทาบ่มี
แต่ว่าตอนนี้นี่คือว่ากินอยู่บ่อยู่นี่นะ
กินอยู่นี่นอนนิดหน่อย
กินนิดๆหน่อยๆย้ำอยากย้ำคือ
นานๆ นานๆ
ย้ำคือได้ก็กิน
กิน
ย้ำคือบ่อยากกินกูก็บ่กิน
บ่ได้กิน <laughs> ลืมไป
ก็บ่มีปัญหาครับคือลักษณะนี้คือเฮาบ่แม่นว่า กิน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 ติดต่อนะครับก็คือว่าอาจจะ คิดได้ก็กินเพราะว่าแต่ว่ายามนี้ถ้าสิกินเด้อเอาใบมันมา3ใบ ไปตัดวันอังคารคือเก่าหั่นล่ะ ต้มกินได้มันเพราะว่าหน้านี่คันเฮากินหัวมันแล้วนี่หัวมันสิเบิด
หัวมันยังหัวเก่ามันยังน้อยอยู่ซ้ำนี่
หัวมันสิเบิด เฮากินต้องกินใบหน้านี่นะ
แม่นอยู่
กินต้องกินใบ
มีใบมันอยู่เป็นดอกเป็นหยังแหละ
ต้ม เป็นดอกคันเป็นดอกน่ะสิเป็นหัว
เป็นดอกแล้วดอกก็มันซ้ำเดียวนี้
คันเป็นดอกน่ะสิเป็นหัวอันนั้นคือลักษณะของหวานตัวนี้ถ้าบ่เป็นดอกคือยังบ่เป็นหัวหลังจากนั้นมันสิเป็นเดือน11เดือน12มันสิลงหัว ลงหัวแล้วใบแห้งก็เก็บไว้กินได้ไว้ต้มเพราะว่ามันอยู่ในใบแล้วเจ้าอยากต้มก็กินคือได้ก็กินคือว่าอะไรแต่ดีเนี่ยนะครับว่าพอนานเพิ่นนี่ เพิ่นบ่กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วแอลกอฮอล์บ่ได้กินเลยเป็นมาได้
บ่ได้กินเลยอย่างนี้บ้านเพื่อ
4-5 เดือนแล้ว
หยุดมาหลายเดือน
ถ้ากินยาเนี่ยบ่ได้กินเลย
นี่แหละตัวนี้คือแสลงหน่อยนะครับคือ
ยาสูบก็บ่ได้สูบมาเป็น30 ปีแล้ว
ครับมันก็เลย ถือว่าถ้าเฮากินต่อเนื่องแบบว่าบ่ลืมจักว่าสีจักเหลือจัก 40% อยู่เนาะ แต่อันนี้น่ะกินแบบคือได้ก็กินคือบ่ได้ก็บ่กินว่าง่ายๆคือว่าแต่กี้น่ะเกิดความรำคาญอยู่ผมคิดว่าแต่อย่างนี้มันดีขึ้นก็เลยคิดว่าปะซำนี้ล่ะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ก็เลยกินแน่บ่กินแน่
ใครแน่ใครแน่วะหันใจได้หันใจได้
ใช่แน่ก็เลยบ่คิดเห็นหายใจได้คันว่าพูดถึง
นอนในใดก็ได้หมด
มันเลยแบบว่าถ้าว่ามันมีอาการเจ็บอาการปวดผัดบ่ได้มี
บ่มี
มันก็เลยบ่ได้ต้องอยากกินมือถือก็เลือดบ่ออก
บ่
เนี่ยมันก็เลยคิดว่าซำนี้แหละดีใจแล้ว
มันเข้าไปจกแค่ครึ่งของมือนี่นะมันพ่อโลดนี่
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เข้า
บ่เห็น
บ่มีแล้วบ่เห็น
นั่นทำไมแต่เก่าจกเข้าไปนี่มันสิคล้ายๆมันจะเจอแต่นี่จกเข้าไป
เข้าไปกึ่งกันนี่ก็จี้นี่ก็พ่อแล้วพ่อแล้ว
เลือดออกกิ้ว
พ่อแล้วเลยมือมีก็คิดๆก็จาดโลดเลือด
เลือด แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแหละ
บ่มี
โอ้น่ะ
มันหยุดแล้วมันหยุดเข่าแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าสิหายเป็นปกตินี่น่าจะบ่มีเนาะน่าจะยังมี
จะหายปกติเลย อาจจะยัง เว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้ยังบ่แต่ยังว่าง่ายๆเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่ายังบ่ได้ว่าหายขาดเนาะ
หายขาดบ่ได้เว้าบ่ได้
ว่าบ่ได้ว่าแบบกันตรงๆเลยนะครับบ่ได้แบบนั้นเลยว่าแบบบ่ได้ว่า
เว่าแบบตรงๆเว้าแบบความซื่อวะ
ว่าก็ชื่อให้ FC ที่เบิ่งนี่ฮู้จักเลยว่า
เว้าแบบความซื่อ
อันหายชุดนี่สำหรับตัวเฮาในวิเคราะห์นี่ยังคือยังบ่หายเพิ่นว่า
ยังบ่หาย
เพราะว่าการที่ว่าคือยังมีอาการอยู่เสียงยังเม่อๆอยู่ เนาะ
ยังบ่หาย
เสียงมันยังแบบว่าบ่เป็นคือคนปกติที่บ่เป็นริดสีดวงจมูกนะครับ
เป็นจักมันยังก็บ่จัก มันเป็นมาหลายปีแล้วคือว่า
ยาตัวนี้นะคือคนเอาไปกินหลายแล้วนะครับกับคนที่ โทรมาบอกอาการนี่ก็บอกกี่คนนะคือว่าดีขึ้นนะครับเนาะสำหรับคนที่โทรได้ไปแล้วเงียบเนี่ยก็บ่ได้ว่าแนวไหนนะครับแต่ว่าอันนี้นี่อยู่เพื่อนใกล้กันนะครับ เพื่อนก็ ขอยาไปกินนะครับเอามาให้กินนี่แหละ คล้ายๆว่าบางนี่ก็บ่แม่นว่าสิขายยาขายหยังนะครับถ้าว่าท่านใดอยากได้ มาขอ กับผมก็สิให้ออกแต่ค่าส่งนะครับแต่ว่า ถ้าว่าผู้ที่ว่าพอมีแน่เนาะครับก็แบ่งปันมาแบบสั้นครับคือบ่ได้ขายอันนี้ก็บ่ได้ขายเอาให้เพิ่นไปกินเอามาที่เลยเป็นกำเพราะว่าอยากให้หายนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นความเชื่อเนาะครับเนาะเป็นยาสมุนไพรถามว่าตัวนี้เนี่ยกินไปแล้วกับบ่มีพิษมีผลก่อร่างกายนะครับถามว่ามันบ่ถือธาตุเฮาเพราะว่าคนเฮามันธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่ถ้าบ่ถือก็เปลี่ยนชนิดใหม่ แต่บางคนที่มันถือคือพอนานี่ก็ถือว่ามีความโชคดีที่ได้เจอยาตัวนี้
ถือว่าถึงนี้ถือว่าถึงนี้แหละ
ถือว่ามันถือ
ถือว่าถึง
ก็ได้ความโชคดีเฮาก็ได้รักษา
ถือว่าถึง มัน มันสิหยุดโลดแต่มือเขากินทีแรก
นั่นแหละ
มันสิหยุด เองโลด
มันสิหยุดมันสิฮู้ในกระโตเขาเองเลย
มันสิฮู้จักเฮาการเฮาหายใจ
นั่น
การเฮาหายใจวันสิฮู้ว่านี่เฮาสิ เบิ่งจัก7มื้อก็ฮู้แล้ว
ฮู้แล้วกิน7มื้อฮู้ว่ามันถือบ่ถือ
ว่ามันถึงบ่ถึง
ครับบ่ถือก็คือบ่กินไปหากินตัวใหม่ซะ นะครับซำ ยาราคา100 200นี่มันก็บ่น่าสิ
ถือว่าซ้ำนี่ละ ราคา200-300ก็ได้ถือว่าซ้ำนี่ผ่านแล้ว
บางคนกินเป็นขวดเป็นพัน 2,000ก็บ่หายก็มี
พันสองพันก็บ่หายก็มีมันแนวมันบ่ถูกเนาะ
มันแนวมันบ่ถือ
แนวมันบ่เป็นไป
ครับนั่น
มันร่างกาย แนวของเจ้าของนะมันเป็นเรื่องของเจ้าของ
มันเป็นน้ำเจ้าของว่าเฮาธาตุหยังธาตุหยัง
มันแบบเว้าบ่ได้คือเว้าเลย อันนี้ก็50 50แล้วดีอยู่
ดี ดีถือว่า
ดี 50 50 ถือว่าโอเคอยู่
โอเคอยู่ยาตัวนี้นะ
ถือว่าโอเคอยู่มัน
ครับ
หายไปแล้ว มันจกได้หูดังหูดอก
เราง่ายๆบ่กินก็ได้อย่างนี้ถือว่าพอแล้วพอใจแล้ว
บ่กินก็ได้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ถ้ามันบ่มาอีกก็คือบ่กินก็ได้คือพอใจแล้วทำนี่ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้นะครับนำมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้แหละครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี